วันนี้มาดูเหตุผลว่าทำไมน้องๆ ควรจะเรียน Sustech นะคะ Southern University of Science and Technology นะคะ มหาวิทยาลัยนี้เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้น คืออยากจะบอกข้อเสียก่อนคือว่าผู้ชายในมหาลัยนี้ไม่หล่อ พี่ไปดูไปส่องมาแล้วนะคะ ไม่หล่อ แต่ว่าผู้ชายในเมืองเซินเจิ้นอะหล่อ แต่ว่ามาพูดถึงมหาลัยนี้กันนะคะ ว่าทำไมถึงควรที่จะไปเรียนมหาลัยนี้ วิดีโอนี้สำหรับนักเรียนที่พูดภาษาจีนไม่เป็น แล้วก็อยากจะเรียนด้านวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็มหาลัยนี้มีทุนให้ด้วยค่ะ มีทุนให้ด้วยเผื่อเมื่อกี้พูดไม่ชัดนะคะ มหาลัยเหตุผลที่หนึ่งนะคะ ก็คือมหาลัยนี้นะคะ เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำสิบ อันดับแรกในจีนนะคะ และได้รับจัดอันดับ top สามสิบเจ็ด ของโลกนะคะ ใน คิว เอส World Ranking ค่ะ มหาลัยข้อ ข้อสองนะคะ ก็คือว่ามหาลัยนี้ถ้าสมมตินักเรียนสามารถสอบเข้าได้ นักเรียนทุกคนจะได้รับทุนค่าเทอมหอพักค่าครองชีพค่ะ คุ้มมาก มหาลัยที่สามนะคะ ก็คือว่าเป็นภาคอินเตอร์หมดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาษาจีนค่ะ แล้วเราจะได้เข้าไปเรียนกับนักเรียนจีนด้วย ซึ่งปกติแล้วมหาลัยอื่นๆเนี่ย ถ้าเป็นภาคอินเตอร์ส่วนใหญ่แล้วก็คือเรียนกับเด็กต่างชาติอย่างเดียวนะคะ แต่อันนี้คือเราสามารถมีเพื่อนคนจีนได้นะคะ แต่ข้อเสียก็คือว่าแบบจะสู้กับคนจีนยากหน่อยนะ เพราะว่าคนจีนเขาเก่งมากเลยอะวิทยาเขตที่นี่ก็สวยมากนะคะ ก็คือมีที่อยู่อาศัยให้หกแห่งให้เลือก แล้วก็มีวิวทะเลสาบภูเขานะคะ แล้วก็มีสโมสรมากกว่า หนึ่งร้อย สโมสรในมหาวิทยาลัยค่ะ ตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้น เมืองเซินเจิ้นเป็นเมืองเทคโนโลยีที่แบบมีความล้ำหน้ามากๆนะคะ มีมีบริษัทหลายๆที่ที่เป็นด้านเทคโนโลยีตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่จบจากที่นี่นะคะ ก็จะมีโอกาสการทำงานหลายๆอย่างได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็คือสัดส่วนจำนวนอาจารย์กับนักเรียนในมหาวิทยาลัยนี้เป็นสัดส่วนที่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะมั่นใจได้แน่แน่ๆว่าเราจะได้รับความรู้ที่แบบเข้มข้น และก็ได้รับการดูแลที่ดีมากๆจากอาจารย์จริงๆนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็คือการเข้าหอของเขาค่ะ จะเป็น housing system ก็คือ college system